เอาบัดนี้นอน
เอามาเด้อกินข้าวพี่น้อง
อันยอง
มีอย่างได้มีลาบเป็ดตำฮง
อืม
แซ่บแซ่บ
มื้อนี้ร่วมญาติ <laughs> หยุดตรงกันจนโดนพ่อกันโดนโดนก็จะได้หยุด
เจ้าก็ยับไปหาตรงตรงหนาเลยนะ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
ก็ได้ยินแต่เสียงเขาโอเคเลย
อุ้ย
เหมือนหนูเหมือนหนูเป็นเจ้าของกล้องเลยค่ะ รับเต็มเต็มๆเลย
น่าเป็ดแสบแล้วเนาะ
ก็ได้พักอีกเลยไหม
ซื้อมา
บอก
ผักอีเลิศผักคุณเลิศ กินอันกับอันอูหน่อไม้แซ่บจะดิ้น
หืม
หันมาหาแต่ข่อย
โอ้ยเปิ้นยังถามหาเจ้าอยู่ว่าเห็นพี่ทักจะเทือสั่นต้องยุ่งอยู่เนาะย้ายบ้านสั่น
ช่วงนี้งดออกสื่อครับ
นั่งจิเฮ็ดบ้านเฮ็ดบ้านใหม่จ้ะ
ดูแลหุ่น ดูแลสุขภาพนิดนึง
นึกว่าบวชแล้ว อร่อยมากพี่น้องมาเด้อเสียบหลาย
นี่เป็นของแสบ
ลาบเป็ดบ่ได้กินโดนแล้วเพิ่นว่าสมัยสมัยตะกี้เพิ่นว่าหมู่ญาติมาหาหามลาบเป็ดสู้กันกิน
อืม
เป็ดกาบมันบ่หรือเป็ดเทพ
แม่น เป็ดกาบ
อืม
เป็ดแก้ว
อืมก็ได้พักกันนี่
ไปเอามาแต่ให้หน้าเหมือนกัน
เห็นไหมพี่เจนนี่กินอร่อย
อืม
ทั้งในเฟซทั้งใน
อืม
เออ
ทั้งสด
เอ๊ะ
ทั้งตัวจริง
เจ๊หมกแตง
อ้าว
พักทั้งไก่หลายอย่างเนี่ย
ไม่มีขนมจีนให้แบบสูดเนาะอืม
กับคุณเศร้าเนาะ
ๆแซ่บแซ่บ
มันกับกับคุณเศร้า
ลวกแบบพอสะดุ้งนิดหนึ่งเห็นไหมเราตื่นแห้งแล้ว
อาหารหลายๆพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ
เจ๊หามบ่ทันแล้ว
อืม
กินไปน้ำเฮ็ดไปน้ำพี่น้องคุณแม่ครัว
พอดีเขาอิ่มแล้ว ของแซ่บออกมาทีนี้
อืม
อืมเราจะว่างยาวแล้วล่ะทักกินนี้สิทักกิน
สร้างเขาแซ่เขาแทนที่สิแซ่ใส่อันกะละมัง
สตาร์
หม้อใหญ่ก็มีเด้เราบ่
จมอีกแล้ว
ย่ายย่าย
ออกกล้องออกกล้องก็มันลูกมันอยู่นี่
ดื่มเพื่อพี่น้องทุกคนนะครับ คิดถึงทุกคน
Happy Father's Day ค่ะ
อันนี้น้ำปะนะพี่น้อง
เอาเอาเอา
น้ำแอปเปิ้ล
เก็บกัน
แล้วก็ไป
นางคาไรกบดี
มาแล้ว
โอ้โหมาแล้ว
แม่พญามาแล้วทุกคน
เอาผล
หมู
ตรงกลาง
อันนี้เป็นหมู
หมูหมูหมู
หมูป่าหิมพานต์จ้ะจากออนไลน์จากพานบุญ
อืมข้ามนูนหรือยัง
พานบุญ
เอ้า
โอ้ยโอ้ยเรียกว่าคือมือสั่นพี่น้องมือไฟสั่นแม่ หัวรีขอคาราวะนะคะ ท่านจอมยุทธเรื่องใส่ละเรื่องนี้ก็
กินแมงแข้งเลยเนาะ
ใช่ละกับข้าวเจ้า
เอาถ้าคือไม่ได้เข่าน้ำมูเอาเป็นรีโตนทลาเอา
บ่เอา บ่
เอาอย่างเอ้ยจะปั้นให้
มันมาตั้งใจ
เอาไม่นี่ไม่นี่พอได้เอ็ด
ใครไดเอทอีทัก
ข่อยเห็นแต่พ่อข่อยปั่นนี่ข่อยบอกเลยข่อยไม่ต้องปั่นนี่สิแม่คอข่อยแล้วยามที่กินเขาคันเรามือเลยเออเราแกล้งข่อยข่อยบ่มากกันแล้วคงว่าข่อยบ่มักย่ำกินเขาแล้วเนี่ยโอ้
แล้วแกงบ่
อืม
ยน้ำมันผมเพิ่นเออเขาจะติดมือใช่นะ
อืม
แล้วแกล้งข่อยโดนขั้นข่อยไปนั่งไกลแล้ว
อืมไอ้ก่อนกินมะขามดิบ
เกี่ยวส้มตำอืม
ๆโอ้
เนาะขอบคุณป้าด้วยเนาะ
อืม
ยำข้าวปุ้น
อืม
ย่ำบ่
ยำค่ะ
ย่ำบ่
ยำค่ะ
สิต้มเนาะ
ต้มค่ะยำ
นี่ขอบคุณมาเลย
ต้มกระปุ่นย่ำนี่
นี่
รอบสอง
เนาะ ค่ะ
มันจะของแซ่บ
อืม
วันนี้เราจะกินที่ยี่สิบสี่ชั่วโมง แข่งกับเซเว่นอีเลเว่น
ๆบริพอกันถึงเลยเนาะ
สองเดือนกว่า
กล้ามกล้ามเพิ่นเริ่มใหญ่เนี่ยเพิ่นไปแอบไปเล่นยิมไหมนะ
อืม
อืมกล้ามใหญ่ๆพี่น้องใช่ปะ
ทานกำปอบอ่าน
บ่จำเป็นต้องใส่
อุ้ยเจ็บผู้หญิงหัวเราะเมื่อกี้เนี่ยองค์หญิงหัวลีซุปน้ำใหม่กันนะไปเลยครับ
เหมือนจะว่ามาสูตรใหม่อาทิตย์ที่แล้วอะ
ว่าอยากกินออมน่องง่วง
อืม
ใส่ผักขาด
จะพักขาดบานเฮาเนาะ
ก็ขายคือกันไง
ผักขาดดอกใบน้อยก็มีดอกเหลืองๆมันจะกัดลิ้นเงียบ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 
ดอกเหลืองๆอยู่น้ำทง อยู่น้ำอัน
ใส่แกงหอยแซ่บนะ
ผักขาดเลยผักสมผักขมนั่นบ่ไป
บ่ฮู้จักภาพ ดอกเหลืองๆอะแหม่บ่บะกินมันจะคล้ายๆผักอีเลิศนี่ล่ะใบมันแบบแต่มันจะน้อยกว่า
บ่เคยกิน
เอาบ่ฮู้จักขาดฮู้บ่
บ่หูค่ะบ่หู
อีฮู้บ่
มะฮุ่ง
ฮะ
ขอนแก่นอุดรไม่ได้ดีอย่างเนาะเขาจะลงทุน
เจ้าก็บ่มีก็บ่ฮู้
มีอยู่บ้านก็มี
ว่า แล้วไม่รู้จักผักคาดเหรอ
อืม
มันเป็นแบบไหนอ่ะ
มันเป็นน้องผักอีเลิศนี่แหละ
บอก
ดอกมันเหลืองเหลืองๆใบมันคล้ายๆใบไผ่เลยน่ะ
มันจะเดา มันเวลากินแล้วมันจะเดาลิ้นเขาแงกๆมันจะกัดแบบ
เขาจะออมใส่กบ
ใส่ใส่แกงหอนี่ใส่กบใส่ออมหอยใส่
อ่อนดอกอ่อนยอดอ่อนๆมันน่ะเนาะ
อืม
โจ
อืม
เขายังบ่
มีแต่เด็กเมืองกรุงไม่รู้จะผักอีเข้าผักอีเลิศ
นั่ง
หนุ่มเนาะ
ยังอบอยู่น่ะ
หนุ่มเนาะ
บ้านอยู่ในเมียงค่ะ
อืม
อืม
มันก็ใช้เวลาอยู่เด้เดี๋ยวรอบสองนะยำผักปุ้นเมี่ยงปลาเด้อ
อืมไม่กลับแล้วล่ะว่าจะกลับ
อยู่ต่อเนาะ
ว่าสิเมื่อแล้วพี่น้องได้ยินว่าจะย่ำกระปุ่นกับมันไอ้เผาป่าสันอยู่ต่อก่อนนะเห็นน้ำหน้าท้องกันไม่ได้ไม่ได้เจอป่านานเราเล่นกับนาป่าก่อนน้ำ
อืม
อืมอยู่เป็นหมู่ป่าดีกว่า
อืมปลาไม่มีหมูเด้
ป่าไม่มีหมู่นึกถึงจะแซ่บๆมันนิ่มอันนี้ก็อร่อยเนาะนุ่มเนาะ
อืม
อืม
บุเหนียวเนาะ
ว่าเหนียว
อยู่เป็นเพื่อนป๋า
ป่าบ่มีหมู่แล้วอยู่คนเดียวแล้วจะถึงยิ้มหัว
ยมจนบ่มีผมก็จ้าง
คริสต์มาสไปไหนเนี่ยคุณนายฮะ
ป่าละแกน่าสงสารจะตาย เราต้องอยู่เป็นเพื่อนแกนะ
เออไม่มีเพื่อน
พูดเหมือนแฟนหนูเลย พูดเหมือนแฟนหนูเลย แกบอกว่าสงสารป๋าอันป๋าเนาะ
หมูถอยซื้อมากเลยเนาะ
เดี๋ยวโดนหยุ
อืม
นุ่มเนาะ
มกัน
นุ่มขนาดเลยเนื้อเนื้อ
เดี๋ยวมันเฮ็ดไปเครื่องนึง
มา
ไม่ได้แค่นั้น
แต่แกก็น่ารักนะแกบอก
อาหาร
ป๋าไม่เคยปฏิเสธเลยเฮ็ดงอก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 เลยว่ะเป็นพ่อบ้านที่ดีมากเลยว่ะเจ้าก็บอกตัวอย่างพญามอนเลยว่ะสิบ่ข่อยเมื่อย
อืม ป่าเราขยันอยู่ แต่ว่าเราก็เป็นคนมึนใน
อืม
มึนมึนในเว้ายากแล้วบ้านเขากัน
หืม
เถียงเก่งเถียงให้ใจแล้วเราเป็น
ทุกอย่าง
คนต่อก่อนบ้านเขาเป็นว่าต่อก่อนต่อค่ำ
มึน
คนมึนคนเงียบดึกในบ้านเขา
คนมึน
เตรียมวัฒนะก็ต้องเฮ็ดแม่นบ่
บ้านเขาเอิ้นว่ามือมึนดึกมึนลึก
อะไรไลโบกแห้งคัก
อืม
อ่านั่งแล้วจังน้อยพวกเจ้านั่งคุยกันคนเขาเขา
ไปไปนอน
ทำงาน
เอามา
มือนบ่มีผ้า
พอแล้ว
กล่องมันอยู่ไกลพี่น้อง
มันไม่เหรอ
เดี๋ยวเห็นได้กินบ่
มือนบ่มีผ้าใส่
หมู
เอาไปจะไปอีกรอบเหรอคะ
นิ่มนิ่ม
ฮะ
ไปไปเป็นผ่าอีกรอบ
บ่ครับเหลือรีด
อืมเดี๋ยวรีบ
เอาไปชวน
ไม่ต้องไปรีดหรอกพ่อเอาขารีดไม่หรอกเอาคนน่ะคือว่ากินนักการจงวะ
จริงๆเฮ็ดงานกับบ่ต้องรีดก็ได้เด้อใส่สูททำงานเอาเนาะ
อ๋อ
ชุดทำงานราคารีดชุดทำงานราคา
สลัดสลัดให้โหลด
ทำงานอยู่ในครัวก็ไม่ผู้ใดเห็นดอก สลัดสลัดเอาโลดใช่ไหมหนูไม่เคยรีดผ้าใส่นะ
ว่ามันกล้วยหยัง
จนทุกมื้อนี่ข่อยข่อยตอนสมัยเฮ็ดงานอย่างอยู่ข่อยรีดผ้าบ่เป็นจีบเป็นอันแต่สมัยที่เฮ็ดงานอยู่ในโรงแรมก็ต้องรีดว่าสองจีบ <laughs> ก็สองกีบกางเกงก็สองกีบ
บริจังไหน
เพราะเพราะอยู่ไม่ได้รีดนะซื้อแต่ซื้อเสื้อผ้าแบบสลับใส่แล้วออกเที่ยวคือกัน เอาแบบชนิดแบบว่าใส่เราสลัดใส่ไปเลยสินะ
อ้าว
บริไม่ใช่ได้มันมีเมียเมียไปนั่งแบบใครล่ะกับว่าไทยซ้ำนะ
โอ้โห
เนี่ยละสองสุดก็มีในเจ้า
เออ เอาที่ละเจ้า
อืมเอ้ยเข้าใจแล้วภาษา
เห็นบอกว่าจะก็ซื้อมาให้เห็นบอกเสือคุ้มอ่ะ
มาเบิด
ตบเป๊ะใช่ไหม
อืม
อืมนั่นแหละได้เมียเป็นเซเลบกันสั่นละ
แต่แต่หัวจนเท่า
เซเลบแบแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สแลบสแลบนะสแลบนี่คือคือธาตุนะสแลบสลับสลับสลับหรือสเลป
สลับ
สเลปเนาะสเลปเหมือนกันแหละ
สลับ อ่ะ
ที่แปลว่าธาตุอะสเลปนะ
สลับ
เออ อันนี้เป็นเซเลบแบแต่
ฟังดีๆนะ
เนี่ยดูได้เมียตระกูลคาร์ดิเชียนไม่เห็นเลยสีผมก็รู้แล้ว อืม
ใช่ไหม
อืมแล้ว
เขาสิไปเฮ็ดอหยังสีดำ
แล้วแล้วตระกูลคาร์ดิเชียนเขาก็ชอบคนผิวสีนะนี่เนี่ยนี่ไงตระกูลคาร์ดิเชียนนะเนี่ยพี่ใหญ่
อีค่ะเกือบคือนั่งพอก็นั่งหาสิบสองท่าว่าไหน
มันเอ็มแล้วเอ็ม
แต่ว่ามีทุกคนงามๆเนี่ยตระกูลนี้เนาะ
เอากันนะ
รวยๆทั้งนั้นเนาะ
ว้าว
อืมก็ตะโกนเขาเนาะ
เขาก็รวยตั้งแต่พ่อกับแม่เขาแล้วล่ะ
พ่อก็งาม
อืม
พ่อเขาก็งาม
พอเขาแปลงสาวแล้วแปลงเพศแล้วเรียบร้อย
อืม
พวก
<laughs> พ่อเป็นนักบาสเก่า แม่เขาบริหารงานเก่งนะปั้นลูกเป็นดาว อีกคนขายเครื่องสำอางจนรวย อีกคนเป็นนางแบบจนรวยเนาะเขาขายสตอรี่เป็นรายการเหมือนแบบ
อืม เขาทำมาเจ้าแรกไง ที่เหลือเขาก็ตามเห็นไหม
เป็นรายการแบบเกี่ยวกับครอบครัว
เรียลลิตี้โชว์
เออเรียลลิตี้ก็เรียลลิตี้เนาะ เขาก็รวยตั้งแต่ไหนได้แหละตั้งแต่พ่อเขาแม่เขา
ได้ขึ้นยัง
แม่พักขา
พ่อที่ว่าแปลงเพศน่าจะเป็นพ่อพ่อเลี้ยงมั้ง
พ่อเลี้ยง
อืม
ลูกสาวสองคนเลยลูกสาวลูกสาวหลาน
น้องตาจะแมนสองคนจะแมนมา
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เป็นเพื่อนสาวกันแล้ว ก็พาตัดตอนเท่า
ฝรั่งกับมันโผ
คนด้วยเนาะคนด้วยแล้วแต่เขาก็รักกันแบบเพื่อนนะ
เขาย่างบ่ทั้ง
เอา
อืม
เอาเมิร์ดสบอดอยู่ดี
เข้าไป
ยังอยู่ค่ะ
ยังยังยัง
คุณแม่
ยังค่ะ
ไม่หาบ่เป็นมาใช่น่าจะแช่ใส่อันใหญ่ๆ
อันใหญ่มันแตกมันหัว
โนหม้อใหญ่อะ
เดี๋ยวเป็นหยังขอมาไหวขอเริ่มมันยังวะ
มื้อนี้วันอังคารได้ของมาครบเนาะ
อืม
มีทั้งบักหนอกทั้งตัวผู้ทั้งผักขา
ร้อนเลิศ
ของแกเยอะอยู่นะ แต่แกไม่ทำเหมือนป้าเนาะ
อืม
เฮ้ยมาคงเขาซื้อมากรอบเมื่อวานเนี่ย
ซื้อมันจะหัน
อืมค่ะ
อืมบ่คือ
เอ้า
ลืมอยู่ในบ้านเครื่องลูก
เมื่อวานวันอาจารย์แกเปิดร้านบอกหึ
วันอาทิตย์
บ่เหี่ยวหมดแล้วบ่
หมอ
โอ้ยตาว่าวันนี้มาตั้งแต่
ที่บ้านมีกี่ร้านนะคะ ร้านไทย
สอง
สอง
ร้านอะไรอ๋อร้านอะไรห้าอันเดียว
ค่ะ
หนึ่งสองนี่
สอง
มีสอง
สอง
นอกนั้นเป็นร้านจีน ร้านจีนสองสามร้านแขกสงสัยจะเจ๊งแล้วไม่เอาของลง
ยังแล้ว
เจ๊งแล้วใช่ไหมไม่เห็นเอาของลงแล้วอืม
perfect ใช่ไหมคะอืม
เห็นแต่ของก็เริ่มซิงเริ่มว่างหมดแล้ว
เริ่ม อ่ะ
พวกผักเขาปิดแล้ว
อืมเหลืองหมดเนาะ
ซิงค์อืม
หัวเริ่มผมเริ่มร่วงหมดแล้ว
ตาม shelf ไม่มีแล้วหนูเดินผ่าน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเขาคือเขาจะขายของเก่าให้หมดแล้วเขาจะไปแล้วมั้ง
ไม่เพราะว่า
อืม
เด็กนักเรียนมันซื้อของร้านไทยไง ร้านจีนไง
อืม
ร้านแขกมันซื้อของร้านจีน
โอ้ยเดี๋ยวนี้เซนบุรีเขาก็เอาของไทยมาตีตลาด น้ำมันหงน้ำมันหอยข้าวข้าวเหนียว
ใช่ มีหมดเลย
ข้าวมะลิ
ไอ้เจ้ากินข้าวเหนียวที่
ซื้อมาเลย
เซ็นไม่ใช่เหรอ
ใช่
เขาฉลาดอ่ะใบทบก็มีขาตะไคร้เห็นไหมใบมะกรูดมีหมด
น้ำหอนตัวออกซีอิ๊วเนี่ยมันเอามาตีตลาดแข่งกับ
อืม
เขารู้ว่าคนเอเชียเยอะแล้วเมืองนอกอะนักเรียนที่นี่นักเรียนเอเชียก็เยอะใช่ไหม
หมูนิ่มนิ่ม
ค่ะ
ข้าวเหนียวบ่
แล้วมันขายถูกกว่าร้าน
เนาะ
อืม
ในร้านนี้ด้วยไงเซียนบุรีเนี่ย
ค่ะ
มันอบบ่เป็นเมื่อวานมันเฮ็ดสเต็กเหนียว
อืมมันก็เป็นมันอบใหม่
แห้ง
น้ำปลาก็มีในเซียนบุรีเนี่ย
มัน
มากับหมูแต่เนาะ
เมื่อก่อนปอนด์เจ็ดสิบเดี๋ยวนี้ขึ้นสองปอนด์ห้าสิบแล้ว
หมูทอดหมอคือหมอแบบมักแล้วก็เนาะ
อืม
มันให้เรามาเอาเราชิมก่อนไงพอมันขายดีมันก็ขึ้นราคา
ใช่
น้ำตาลเมื่อก่อนปอนด์เจ็ดสิบกว่าแต่ปลาหมึกอะเดี๋ยวนี้คือสองปอนด์แล้วนะสองปอนด์สองปอนด์ห้าสิบแล้ว
ฮะ เมื่อก่อนปอนด์เดียวเองนะที่เซ็นน่ะ
เมื่อก่อนปอนด์ห้าสิบ
ปอนห้าสิบ
ปอนด์ห้าสิบเจ็ดสิบนี่แหละเนาะ
ค่ะหนูเคยซื้อ มีเส้นอูด้งเส้นบะหมี่
อืม
ข้าวเหนียวเมื่อก่อนกล่องละปอนด์ที่สิบเดี๋ยวนี้ปอนด์ห้าสิบแล้ว
อันนั้นสีอะไรข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่เต็นท์เป็นกล่องอะไรสีอะไร
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวอืมมันจะเขียนว่า
สีอะไร
sticky rice สีฟ้าสีน้ำเงิน
น้ำเงินบ่
มันจะมีเขาจั jasmine tea เอ้ย jasmine ข้าวหอมมะลิกับ
แต่ไม่รู้อยู่เส้นเล็กมันมีหรือเปล่า
เขียวกับน้ำเงิน
เส้นเล็กไม่น่าจะมี
มี เล็กไม่มีมีแต่อันใหญ่
มีเส้นใหญ่แถวบ้านหนูอะ
ใช่ไหม
อ๋อ
เส้นใหญ่ก็ไม่มีทุกสาขานะสาขาแถวบ้านหนูก็ไม่มีข้าวเหนียวมีแต่ข้าวเจ้า มีแต่ข้าวมะลิ
มันต้องดูโซนด้วย
อืม
อย่างนี้โซนในเมืองใช่ไหมล่ะ
อืม
เขารู้
เมื่อก่อนมันมีไงแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มาขายหลายแล้วอืม
ขายให้เด็กนักเรียน
อ่า
เอาอีกไหมหมูน่ะ
หั่นมาเลย ถ้าจะกินยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะ
เดี๋ยวกลับก่อนแป๊บนึงโหเที่ยวนี้อร่อย
ถามผิดคนแล้วใช่ไหม
อืม
อ๋อเดี๋ยวมาจีดก่อนน่ะกินกุ้งปลาเมาย่างแสบเลย
กินแค่
อืม
กุ้งกระเทียมแล้ว
อืม
มาใหม่ค่ะหนูมาแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วพี่น้องของมาใหม่แล้วจะกินต่อ
รถใหม่มากนะปิดเนาะขนาดเนาะพอกันใหม่แล้วพี่น้องเด้อ ตอนนี้ไปฟิตหุ่นอยู่ว่าเห็นบ่หุ่นใหญ่บ่หุ่นน่ะกล้าม
หุ่นใหญ่กล้ามใหญ่ครับคุณน่ะป๊าด
ไปล่ะ
อืม